อันนี้เด็กกินดีใช่ไหมเด็กกินดีวะ อันนี้ขายเท่าไหร่อันเท่าไหร่เวลาไปขาย
อันนี้50อันนี้
อันละ5 บาทเนาะ
อันนี้50 50 ใช่ 50 ไม่เคยกัน
นะ เถ้าแก่น้อยเป็นสาหร่ายเนาะ เมื่อกี้ซื้อนั่นไปอันหนึ่ง
ตระกูลบางชอบซื้อ ซื้อไปเป็น สี่
อื้อหือ
ไปร้านกาแฟ
จะ
เอาพอไปลงร้านกาแฟเสร็จก็กลับ
กับ
ก็คุณนองบวชน้องเต้าอ่ะ
เมื่อตะบานมอ
เรียกกาแฟก็
กลางตลาดน่ะ ในตลาดน่ะ
อ๋อ
อร่อยมากเจ้านั้นกินประจำเออร้านนั้นแหละก็ทำอร่อย
จ้าน้องมดนะ น้องมด
สารนี่อะไร
ใส่ ไม่ใช่เรา
ไม่เหยียบ
ยืมตังค์นะเมียนบอก
อืม
เด็กคนนี้นี่
ไม่ใช่เอาใหม่กระเป๋าใหม่ ฮะกระเป๋าตังค์ที่ไหนกระเป๋าอันนั้นอันนี้อ่ะ
พี่กระบาดไปเลย
<laughs> มีอะไรกระเป๋าจัง พอไหม
น่าจะพออยู่
จริงเหรอ งั้นจ่ายแล้วเด้อไอ้700 บาทนั่นน่ะ
เอ๊
นี่
ฉันเอง
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีปูเมียนซันสวัสดีครับนี่ปูเมียน
สวัสดีแล้วสวัสดีครับ ไม่น่ารักจังเลยอ่ะ
ปูเด้อ
ฮะ
ปรังชินวงว่าเอง
ใช่
อันนี้13ค่ะ
มาหันหน้านี่เลยหันหน้ามาหน่อย
พี่อยากได้อีก3แพ็คแหละแพ็คเนี้ย
เจ็ด
เอานะ
เอาเจ็ด
พอดีพี่คนมาไม่ไหว
เอาหน่อยเดี๋ยว ให้ดูก่อน
เจ็ดมัน ขอเบอร์สมาชิก
085
มีแล้วเจ๊ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
1,840แม่ยังหิ้วมาสิ
เฮ้ย
ทำไมไม่อยู่กับลุง
ท่าตูมค่ะ นายเจ็ดเอ็งมึกลองเจ็ด
ใช่ มาซื้อของ
คิดถึงพี่แฮร์รี่จังเลยเนาะ
อ่าใช่ อืม ซื้อน้ำเยอะอ่ะซื้อไปคือไปไว้ใช้ใช่ไหม
โยม คิดเป็นเดือนเลยเหรอ
นี่หนอใช่ไหม
เลยค่ะ
อ๋อแล้วใครมาส่งอ่ะ
เนาะเอาลดให้พี่หน่อยสิงั้นอ่ะ
ลดแล้วค่ะ
ลดแล้วเหรออ๋อโอเค
<laughs> ไม่
No
แล้วอันนี้ใครไปส่ง
ตา
อ๋อ
จ้า
ไปซื้อของมา
โอ้ ยมอนุบาลใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นเดือนเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้กี่วันหมดเนี่ยพูดถึง
ใช่ เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อ๋อดีจังเลยคุณเล็ก
เป็นแพ็ค140นะ
ครับอ๋อเหรอ
ใช่
ก็ประหยัดนะเพราะน้ำนี่
ใช่ประหยัดค่ะ
น้ำมันคุณภาพดีมากเลย
ยมว่ามัน คุณภาพแบบว่า
ครับพอดีคุณเล็กเขาซื้อน้ำก็เลยแวะทักทายกันนะครับ
จ้า
ก็ดีใจที่มาเจอพี่น้องเราเพื่อนเราก็ ความอบอุ่นที่คุ้นเคยกันเนาะ
โจลคลิปนาแต่นะดิ
จะ
โยนอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะซื้ออะไรไม่น้ำไม่เอาหรอกเเอาให้นี่แหละ
เออมันยก
ไม่ซื้อมันเลือกอะไรได้
นี่โอ้ยมัน
ไม่ได้ต้องคนนี้ซื้อเลย
นี่ช่วยคนอันเพลงนู้น
เออเท่า ไหร่นะ
08
0853635781จ้าจ้า สวัสดีนะ
โม
เล็กไปก่อนเดี๋ยวนะรอก่อน
อันนี้คนยางนะพอมันมีจรอน
ป่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้มีคนเยอะ
คุณเล็กป่ะ ซื้อเสื้อเหรอ
อ๋อไม่ค่ะ ในมือก็เราเมียนอยู่เกียรติตัววนนะ
ใช่
น่ารักอ่ะ
น่ารักเลยเนาะซื้อสิ
ตรงนั้น
ฮะ
เอาไว้ก่อน
<laughs> ป่าช่วยเล็กขนน้ำไปก่อนผู้ชม
เอาไว้เราเอา ยังไงที่เรียกเราจะจ่ายตังค์
ย้อนแสงนี่หว่า ไหนรถอยู่ไหน ไหนคันนี้เหรอ จ้ะ ครับจ้าคุณมาเดินงั้นพี่ขอตัวไปทางนู้นเนาะ
จ้าขอบคุณมากบ้านเดี๋ยวยมยกเองค่ะ
จ้าโอเคพี่ว่ากันเด้อขอจ้าสวัสดีครับ
เพราะมันเยอะ ได้บ้างขอบคุณมาก
bye bye แล้ว
ปูเมียนจุย
ไม่ยอม bye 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 bye
สวัสดีครับ
โอ้
ปูเมียนบ้าง
สวัสดีครับ ไปแล้ว bye bye ตังพอไหมล่ะ ตังพอไหม อันนั้นของน้าไหน พอตังพอไหมตังตัวเอง ไปที่ไหนต่อ มาธนาคารมาทำธุระที่ธนาคาร เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไป ธุระต่อที่อื่นอีกเนาะ เดี๋ยวไปทำธุระต่อที่อื่นอีกด้วยมีหลายแห่ง ตั้งแต่ออกจากกักตัวมาก็ งานไม่ได้หยุดเลย งานมันยังคาอยู่ก็เลยต้องมาทำให้เสร็จสิ้นนะครับต้องไปต่อ ซื้อหวดพี่น้องเอาไป ไว้นึ่งข้าวซื้อร้านนี้นะครับซื้อมาไปไว้ นี่ หวดนึ่งข้าวเหนียว ซื้อ2 อัน โอเคฝนจะตก เอาไป นึ่งข้าว เวลามีแขกมา นึ่งข้าวเหนียว โอเคครับคลิปนี้คงจะ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็โทษขออภัยเด้อ ก็ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปถัดไปเด้อ เนี่ย จะเดินทางกลับบ้านแล้วดูที่ฝนมันจะตก มืดมาเชียว ครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย